คลิปนี้อาจจะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าคือเมื่อกี้นี้ เอ้ยไม่ใช่ว่ะ ผมแต่งเสียงนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะเสียงผมเบา ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับ รับชมให้ความสนุกเลยครับ
เรามาเล่นรอบที่สองกันนะครับ รอบที่แล้วเราวาดได้ว่าเป็นนักเลงนะครับ แต่ว่า พ่อเรียกไง เราต้องออกมาเลยนะครับ แล้วเราก็มาอยู่กับหนูน้อยกับหมวกใบโตนะครับ มาเล่นกันดีกว่า ขอได้ที่มันดีๆหน่อยแล้วกันนะ ไม่เอาแย่ๆนะครับ ชิบหาย เอาที่มันผมถนัดนะ อะไรวะ ปัจจัย คืออะไรวะ ปัจจัยคืออะไรอ่ะ ไม่ได้แน่เลยครับ โอเค เอาพี่ออกเป็นหนึ่งคนแล้วครับ เริ่มนับใหม่เลยณเดชน์นี่ว่า เฮ้ยทำไมณเดชน์ศูนย์หัวใจอ่ะแสดงว่าณเดชน์ไม่จริงนี่ว่า นะครับ เท่งครับ โย่สองสิบห้าเลยนะครับ โอเค ปัจจัย ปัจจัยคือ คืออะไรวะ คือเฮียคืออะไร คือปัจจัยคืออะไรครับ ไม่มีใครว่าสักคนเลยเนี่ย ปัจจัยนะครับ ปัจจัย เออ ปัจจัยคือที่อะไรเรา ไม่รู้นะครับ แต่เราจะวาดคนละกัน เอ้ยเอ้ยรู้แล้วครับ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนะครับ จะวาดอย่างเงี้ยนะครับ จะวาดเนี่ย ให้ลงนะ ผมเอามาจาก เก้าพัน บวกนะครับ ไซตามะ แต่ผมจะวาดปัจจัยนะครับ บำเพ็ญทุกกริยานะครับ พระเจ้านะครับ เฮ้ย ไม่รู้ว่าไปผมจะเล่นกีตาร์ ผมจะวาดผมนะครับ ดีเหรอ แล้วก็วาดตาอย่างนี้นะครับ ดีมากเลยครับ แล้วก็วาดนี้ครับ นี่เหรอ ใช่เหรอ ไม่ดีครับ เอาก่อน เอาวาดนี้แล้วกัน ปรับแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ โอเค วาดอะไรกันไม่รู้นะครับ แต่ไม่รู้นะแต่ผมจะวาดหัวล้านชนกันนะครับ เหมือนสมัยโบราณนะครับ ไป โอ้สวัสดีทุกคน เนี่ย <laughs> ใช้ได้อยู่เหรอ เป็นโลกชมตัวเองนะครับ มันไม่ได้หรอก เอาแล้วก็วาดยังไงครับ นี่เหรอ อืม นี่เหรอ ใช่เหรอแล้วก็วาด แล้วก็วาดวิ แล้วก็เขียน เป็นทุกกริยา เฮียวาดไม่เป็นนะ มันเสียเปรียบผมมันมันเอาแต่ยากๆครับ ไม่ยุติธรรมเลย มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ เจ้าผมสีฟ้านะ ใส่ไปเลยใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาสีนี้นะครับมาแรงเงานะครับชึบ ติดไหมติดอยู่นะครับขึ้นไปแรงเงาเลย โอเคแล้วก็เอาถัง วางจุ๊บอย่างนี้นะครับต่อไปคนนี้เราต้องสีเขียวอยู่แล้ว ลงไปเลยชั่ว เล่นแก๊สดีกว่าแล้วก็เอาสี รถแม่งแรงนะครับ แล้วก็นี่ โอเค วางเลยนะครับจุ๊บ นี้ ได้อยู่ไหม รู้สึกเงียบอ่ะ โอเคครับนั่งเล่นตรงนี้คงจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน ตรงนั้นนิ่งมันเงียบๆนะครับ เสียวนะครับโอเคเราต้องยืนยืนเล่นนั่งเลยนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเอาเดี๋ยวขอสีไข่นะครับ เทลงไปเลยฮึบ ฮึบ ตาคนหนึ่งแดงครับ แดงนี้ป่ะอีไง ตาคนหนึ่งแดงอีกตาคนหนึ่งขาวสว่างเดี๋ยว นี้แล้วกัน ฮึบ ปุ๊บโอ้โห ไม่ทันว่ะ ผมว่าอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน เราจะเอาสีฟ้านะครับ อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งหมดเวลาเดี๋ยว ไว้สีชมพูไม่ใช่อะไรเอาสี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 เทาแล้วกัน ใส่ไปเลยครับจึ๊บ เอาสีนี้ครับแรงเงาไป อย่าเพิ่งหมดเวลาดิยังไม่ได้วาดขอบเลย ครับใส่ไปเลยชึบโอเคใส่ไปก่อน นี่สีอะไรสีนี้เราต้องเอาสีนี้แล้วกัน แรงเงานะครับ อย่าเพิ่งดิหาย เอาใส่ก่อนอึ๊บโอเคครับแล้วก็วางกรอบหลังนะครับเป็นสี สีดำนะครับสีลงไปเลย ชุบโอเคครับผม แล้วก็เขียนคำว่า เขียนอะไรไม่เอานะครับจะวาดดาวจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ อย่าเพิ่งไอ้สัสไม่ได้ครับ ไม่รู้ ของให้ได้ไหมเอ้ยนั่นอึ้งดิอึ้งดิอึ้งดิว่าสวยนะครับ วัดนกนะครับนกปัจจัยเหรอ ไม่รู้จักนะครับส่วนนี้คืออะไรครับเท่งครับนะครับว่าอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับต่อไปเราให้เลยดิ เฮ้ยสวยดีนะครับแต่ขอให้ฟังเถอะเออให้นี่ไปแล้วกัน ขอบคุณมากครับทุกคนครับช่วยผมให้หัวใจหนึ่งสิเออนั่นแหละขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้สองหัวใจแล้วครับเย็ดเค ต่อไปนะให้อะไรให้ดีไม่ให้ไม่ให้อยากชนะครับ พอดีว่าอยากชนะ ให้ผมหน่อยสิครับ ให้ผมหน่อยเร็วสิโอ้แม่งไม่ได้แล้วให้นี้แล้วกัน ครับผมแค่นี้แหละ เสียใจสาวว่า โอเคดูที่ว่าตาต่อไปจะได้ อะไรวะ วิโก้ มันไม่ได้ โอเคครับต่อไปคืออะไร ต่อไปเอาอะไรดีครับ ไม่รู้ โอ้โห งั้นเราจะเล่นสักกี่ตาเดียวสี่ไหม เจ็ดแค่ เจเรนโบ มีตัวซวยเข้ามาเลยครับเดี๋ยวจะชิบหายนะครับ โรงเรียนอะไร ขอโอกาสขอตอนปฏิหารย์รู้สึกการอ่านสิบเอ็ดโมง ไม่เอาจำนวนกรรมการเขียนแอค เต่าหนอน เฮ้ยไม่เอาหนอนกูไม่เอาหนอน ไม่ทันแล้วครับ ต้องวาดหนอนจริงเหรอ เฮ้ยรู้แล้วครับ เราจะวาดหนอนหนังสือนะครับ นะ มามาเอาวาดหนังสือนะไม่เอาดีกว่านะครับเราจะวาดหนอนนี่แหละ เข็มวาดแล้วนะครับเราต้องวาดเอาสีนั่นแหละสีเดียวกันมาแหละเอาสีประมาณนี้หนอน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 สีนะหนอนสีนี้ปะ เหมือนขี้เลยนะครับ เหมือนขี้เลยนะครับ นี่เหรอ นี่เหรอ ไม่ดูดิ นั่นนั่นมีสี แล้วก็ จำนะครับ ดวงตาจึ๊บ จึ๊บ เย้ ไม่ดีเลยล้างแม่ง เอาต่อไปนะครับเอ้ยมันมีไอเดียนะครับใช่ใช่ใช่เราจะเอาตามนั้นเลยนะครับเอานี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละครับ เฮ้ยสีมันจะใหม่เอาตอนนี้ ไม่ใช่เรามีไอเดียนะเราก็เอาตามมันนี่แหละแต่เราจะเอาขึ้นสูงหน่อยนะครับ จะได้ดูนะว่าไม่ก๊อปกัน แล้วก็อันนี้นะครับ สกิลเลยครับ จึ๊บลงมา วาดเอาสีดำนะครับ น่ารัก วาดน่ารักน่ารักกันดีกว่านะครับ นี่นี่นะครับโอเค แล้วก็วาดขีดขีดเหรอ ไม่รู้นะครับจึ๊บ โอเคนะครับ คงต้องมีใครวาดหนอนหนังสือแน่เลยผมว่านะครับโอเคนะครับประมาณนี้ อ่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ วาดอะไรดี เป็นหนอนผีเสื้อไหมผมจะก๊อปคนเลยนะครับ เพื่ออะไรที่ดีกว่า ผีเสื้อเหรอหนอนบินได้นะครับ ก็หนอนบินได้แล้วกันนะครับ วาดปีกด้วย นี่ครับอ่ะ ใช้ได้นะครับ มันว่าอะไรวะ เอาสี นี้ละกันเทลงไปเลยนะครับ แจ๊บ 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 แจ๊บโอเคครับ ได้ไหมได้อยู่ไหม ส้มแล้วกันเทลงไปครับ แจ๊บ แจ๊บ ได้อยู่ป่ะ เฮ้ยมันปากแดงนะครับเอาปากแดง จะก๊อปให้ทุกคนนะครับ อืมเราจะปากนี้แล้วกัน อืมไง นี่มั่งเลยนะเออนี่แหละนะครับแล้วก็เอาเป็นยังไงเป็นยังไงใช่ใช่ ลืมนะครับป่ะเราจะก๊อปให้ทุกคนเลยนะครับ แบบนี้อย่าเพิ่งหมดเวลานะครับ อย่าเพิ่งหมดเวลานะโอเค เดี๋ยว ใส่สีก่อนนะครับสีก่อน ก็ ก็ อย่าเพิ่งหมดเวลาไอ้เหี้ยไม่ว่าจะกดออกมาที่ตรงไหนวะ นี่ครับโอเค เอาสีเอาสีเอานี่แหละ ลงไปเลยนะครับ นี่แล้วกัน แล้วเทลงไปเลยครับ เดี๋ยวนะเทลงไปดิ โอเคครับผมเจ็บ เจ็บนะครับอย่างเงี้ย เป็นแรงเงาไหมแล้วก็ สีอะไรครับเอาสีนี้นะครับเข้มๆหน่อย แรงเงาไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่แหละ จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว สีแรงเงาเร็วเข้า อย่าเพิ่งสิโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับหมดเวลาแล้วทันไหมครับ ไม่ผิดครับ ไปดีเอาสี สีแดงแล้วกันครับผมฉีดสเปรย์ไป อืมจริงจริงเดี๋ยวมา เจ็ด ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ทันไหมเอ้ยได้อยู่ ให้อะไรดีทำนี้สวยดีนะครับ ให้อึ้งดีนะครับ ให้อึ้งดีไปนะครับ โอเค โอเคครับนี่หนอนเราครับเฮ้ยทำไมดูตรงนี้ไม่สวยเลยอ่ะ แย่เลยครับ ไม่ให้ได้ไหมอ่ะ กลัวเราจะไม่ได้นะครับโอ๊ยกูสิให้กูสิดูตรงนี้ไม่สวยเลยนะครับโอ้โหแย่เลย เสียใจจังเลยนะครับ ไอ้นี่ให้ kodotew ไปสิก็นั่นแหละให้กูอีกให้อีกให้อีกให้อีกดิให้อีกให้อีกให้อีกได้ดึงเนี่ย อีกหน่อยใครก็ได้ให้หน่อย ไหว้ละไหว้ละพี่โอ้โหผมไหว้ละพี่เออนั่นแหละให้ผมให้ผม ให้ผมให้ผมสิให้ผมหน่อยพี่เออนั่นแหละ นั่นแหละให้กูอีกให้กูอีกให้กูอีกไม่เอาให้กูอีกทีนี้ไม่เอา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  เร็วให้ผมเร็วพี่โอ้โหไม่ทันละ แย่เลยนะครับ เสียใจเลย What the ออกแล้วครับ งอน What the fuck คืออะไรครับ ไม่รู้ว้าย เอ่อคือจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ จบคลิปแม่งเลยแล้วกันไหนก็ออกแล้วนะครับ สรุปคือเราไม่ชนะเลยนะครับ <laughs> เสียใจจังเลย ไม่เป็นไรนะครับเอ๊ะหรือว่าเราจะเล่นกีฬาต่อเลยไหม จะได้ยาวๆนะเอาไหม เอาไหมครับ จะดีไหมครับ หรือจบคลิปเลยไหม ยังไงครับไม่รู้สิแล้วอะไรก่อนเราจบคลิปเลยกันนะบายครับ